การทดสอบนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อหาขนาดคละของมวลรวม ขนาดใหญ่สุดของมวลรวม และค่าโมดูลัสความละเอียด โดยคุณสมบัติต่างๆ เหล่านี้มีผลต่อคุณสมบัติของคอนกรีต เช่น ปริมาณของเนื้อซีเมนต์เพสต์ ความสม่ำเสมอของเนื้อคอนกรีต ความสามารถในการเทได้ กำลังอัด และความทนทานยังเป็นไปตามข้อกำหนด สำหรับตะแกรงที่ใช้ร่อนมวลรวมหยาบได้แก่ ตะแกรงขนาด 2 นิ้ว 1.1 ส่วน 2 นิ้ว 3 ส่วน 4 นิ้ว 3 ส่วน 8 นิ้ว 4 นิ้ว เป็นต้น
อุปกรณ์ในการทดสอบได้แก่ 1. เครื่องร่อนตะแกรงสำหรับมวลรวมหยาบ 2. ถาดโลหะ 3. ชุดตะแกรงร่อนสำหรับมวลรวมหยาบ 4. เครื่องชั่งสำหรับมวลรวมหยาบ และ 5. ตู้อบ
ขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างการทดสอบ ขั้นตอนแรกเราจะนำหินที่ตักใส่ถาดโลหะ มาล้างด้วยน้ำสะอาด เพื่อล้างสิ่งแปลกปลอม เช่น ดิน เศษใบไม้ และตะกอนอื่น ๆ เมื่อล้างหินเสร็จแล้ว เราจะนำหินมาตากให้แห้งประมาณ 24 ชั่วโมง และจากนั้นเราจะนำหินใส่ถาดโลหะ วัดความสูงก่อนจะนำเข้าตู้อบอีก 24 ชั่วโมง เพื่อกำจัดความชื้นครับ
เมื่อเราเตรียมตัวอย่างการทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเริ่มการทดสอบกันเลยนะครับ จากที่เราอบหินให้แห้งเสร็จแล้ว เราจะนำหินมาคละแบ่งเป็นรูปกากบาท และจะเลือกหินกองตรงข้ามนำใส่ถาดโลหะ และนำไปชั่งให้ได้น้ำหนัก 5 กิโลกรัม และจากนั้นเราจะนำตะแกรงเปล่ามาชั่ง เพื่อใช้ในการคำนวณต่อไป ต่อมาเราจะนำตะแกรงไปติดตั้งที่เครื่องร่อนสำหรับมวลรวมหยาบ เรียงจากตะแกรงเบอร์ 2 นิ้ว 1.1 ส่วน 2 นิ้ว 3 ส่วน 4 นิ้ว 3 ส่วน 8 นิ้ว 4 นิ้วตามลำดับ ตั้งเวลาในการร่อน 10 นาทีครับ
เมื่อเราทำการร่อน 10 นาทีเสร็จแล้ว เราจะนำตะแกรงที่มีหินติดค้างอยู่นำมาชั่ง เมื่อชั่งและจดน้ำหนักที่ได้เสร็จแล้ว เราจะนำตะแกรงมาร่อนเพิ่มอีก 1 นาที และจากนั้นนำตะแกรงที่ร่อนเสร็จ และนำมาชั่งน้ำหนักอีกครั้ง ตรวจสอบตะแกรงซึ่งน้ำหนักต้องไม่เกิน1% จากการชั่งครั้งแรกครับ
โดยจากนั้นเราจะทำการร่อนหินซ้ำครั้งที่ 2 โดยจะนำหินที่เหลือ 2 กอง จากที่เราแบ่งเป็น 4 กองรูปกากบาท เราจะทำการทดสอบการร่อนเหมือนการร่อนครั้งแรกเลยนะครับ
เมื่อเราทำการทดสอบเสร็จแล้ว เราจะทำความสะอาดตะแกรงและรอบๆโต๊ะที่ทำการทดสอบครับ ตารางผลการทดสอบ คอลัมน์ที่ 1 ขนาดของตะแกรง คอลัมน์ที่ 2 ขนาดช่องเปิดของตะแกรง คอลัมน์ที่ 3 น้ำหนักตะแกรงบวก น้ำหนักหินในตะแกรง คอลัมน์ที่ 4 น้ำหนักตะแกรงบวกน้ำหนักหินในตะแกรง คอลัมน์ที่ 5 น้ำหนักค้างได้ มาจากน้ำหนักตะแกรงบวก น้ำหนักหินในตะแกรง ลบด้วยน้ำหนักตะแกรงเปล่า คอลัมน์ที่ 6 ร้อยละค้าง ได้มาจากการนำน้ำหนักค้าง หารผลรวมน้ำหนักค้าง คูณ100คอลัมน์ที่ 7 ร้อยละค้างสะสม ได้จากการนำร้อยละค้างแรก บวกร้อยละค้างสะสมถัดไป คอลัมน์ที่ 8 ร้อยละผ่านสะสม ได้มาจากร้อยลบร้อยละค้างสะสม และสุดท้าย โมดูลัสความละเอียด หาได้จากผลรวมร้อยละค้างสะสม หารด้วย 100
จากการทดสอบทั้งสองตัวอย่างได้ทราบค่า FM ทั้งสองตัวอย่างคือ 8.37 และ 8.38 ค่า FM สำหรับมวลรวมหยาบโดยทั่วไป จะอยู่ระหว่างประมาณ 5.5 ถึง 8.0 การที่ค่า FM สูงถึง 8.37 และ 8.38 แสดงว่ามวลรวมหยาบทั้งสองตัวอย่างมีความหยาบมาก และมีขนาดเฉลี่ยค่อนข้างใหญ่ และค่า FM ที่สูงมากนี้ มักจะบ่งชี้ว่า ขาดมวลรวมขนาดเล็กและขนาดกลาง ที่ควรจะมีตามช่วงขนาดคละมาตรฐาน ASTM C33 สรุปได้ว่า มวลรวมหยาบนี้มีคุณสมบัติหยาบจัด ซึ่งส่งผลให้ขนาดคละโดยรวมไม่เหมาะสม ตามข้อกำหนดมาตรฐาน และอาจนำไปสู่ปัญหาด้านความสามารถในการทำงาน หรือการเทได้